Caltor คือเครื่องคำนวณราคาสินค้าที่จะช่วยให้คุณสามารถคำนวณราคาสินค้า และเปรียบเทียบโปรโมชั่นได้ครบจบในเครื่องเดียว เพียงกดไปที่ช่องค้นหา ป้อนชื่อราคาสินค้าที่ต้องการทราบราคา หน้าจอจะแสดงรายการสินค้าที่เกี่ยวข้องขึ้นมา รวมถึงแสดงราคาสินค้า จำนวนสินค้า และระยะเวลาของโปรโมชั่น ไม่ต้องกังวลไปค่ะว่าจะลืมสินค้าที่เคยเรียกดูก่อนหน้านี้ เพียงแค่คุณกดเรียกดูสินค้าในช่องด้านซ้าย ก็จะสามารถเรียกดูสินค้าก่อนหน้านี้ได้แล้วค่ะ หากต้องการคำนวณหรือเปรียบเทียบราคาสินค้า สามารถกดเลือกไอคอนด้านซ้ายบน เพื่อสลับไปคำนวณ และเปรียบเทียบราคาสินค้า จอภาพจะแสดงการเปรียบเทียบราคาสินค้าที่จะเป็นสินค้าชนิดเดียวกันกับสินค้าที่ค้นหา แน่นอนว่าเป็นเครื่องคำนวณราคาสินค้าแล้วจะขาดฟังก์ชันการคิดเลขไปไม่ได้ ทางช่องด้านขวาสามารถใช้เครื่องคิดเลขในการคำนวณราคาสินค้าทั่วไปได้ค่ะ หากต้องการกลับไปยังหน้าเริ่มต้น สามารถกดที่ไอคอนด้านซ้ายบน เพื่อกลับไปยังหน้าเริ่มต้น เพื่อให้ตัวเครื่องยึดติดกับราวรถเข็นได้อย่างมั่นคงแข็งแรง ด้านหลังเครื่องจึงมีตัวล็อกอย่างดีเพื่อยึดกับราวรถเข็นได้ การทำงานของเครื่อง Caltor ทำงานด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ และสามารถใส่ถ่านโซลาร์เซลล์ด้านข้างของตัวเครื่องได้ค่ะ